ฝนตก ตอนนี้ยังปรอยๆ อยู่ ยังทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็
แฟครับ
ลูกก็เลิกเรียนเรียบร้อย ปิดเทอมพาลูกไปไหนเนาะ แต่ว่าฝนมันตกเนาะ น้ำเยอะ ก็ไม่ค่อยน่าเที่ยวเท่าไหร่ ก็คงจะพาไปกินข้าวกินอะไรได้อยู่ จริงๆ อันนี้เราแซวๆ กันเล่นๆ นะคะทุกคน แซวๆ กันเล่นๆ จริงๆ ก็ว่าจะไม่คุย แต่ก็แซวแซวกันดูแล้วกันนะ <laughs> คลายเครียดแล้วกัน ก็ชีวิตครอบครัวจริงๆ ป้าก็ไม่อยากจะอะไรมากมาย เพราะว่ามันคือแต่ละคู่เนี่ยมันอยู่ที่โชคชะตาวาสนาด้วยแหละนะคะ ว่าจะไปถึงไหนอะไรกันยังไง คิดซะว่านะคะ อะไรหลายๆ อย่างก็คือถ้าคู่เราก็ไม่แคล้วกันอยู่แล้วเนาะ
ตอนนี้ตี 3 58 นาที
ห่างกันไป ครับ แล้วก็กลับมาอยู่ดีนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่คู่เราก็
ตี 3 58 นาที
ว่ากันไปนะคะทุกคน วันนี้เห็นคลิป เห็นคลิป ตอนแรกไม่ได้เห็นคลิป เห็นเอสชิกหรือใครนี่แหละ ยูทูบเบอร์คนไหนนี่แหละ คุยกันตอนกินข้าว น่าจะเอสชิกหรือไม่ก็จิโก คุยกันตอนกินข้าวนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถึงจ่าอาร์ตเนาะ ถึงจ่าอาร์ตนะคะ ก็เป็นชีวิตครอบครัวนะคะ ชีวิตครอบครัว ป้าก็เลย วันนี้ฝนตกนะจ่าอาร์ต ขออนุญาตนิดนึง ฝนตก ออกไปไหนไม่ได้นะ ก็ด้วยความอยากให้แบบว่าพักฟื้นกัน แต่ก็คงจะถึงขั้นแต่ละคนทำคลิปออกมาเนี่ย ก็แสดงว่าน่าจะเรียกว่าทำใจหรือว่าในระดับหนึ่งได้แล้วแหละนะคะ ก็แซวเล่นๆ นะคะ เนาะ ก็ถ้าจ่าอาร์ตมานาจำปาดงก็นะ ถ้าไม่อะไรก็เดี๋ยวมองแอดเปรี้ยวไว้หน่อยก็ได้นะ <laughs> เป็นความสุขของป้านะ ป้าแซวไปเรื่อยนะ เพราะว่ามีโสดอยู่ก็มีแอดเปรี้ยวนะ แอดเปรี้ยวที่โสดอยู่ แต่ว่าจะมีเรือพ่วงน่ารักน่าชังหน่อย ตัวลำหนึ่งนะ เรือพ่วง เรือพ่วง น่ารักน่าชังอยู่ลำหนึ่ง <laughs> ก็แซวแซวนะคะ ก็ว่างๆ ก็ลองมองๆ เผื่ออยากจะแบบว่า อะไรเรียกอะไรอ่ะเนาะ แต่ก็มันก็แล้วแต่คู่นี่แหละนะ แล้วแต่คู่นี่แหละ <laughs> แซวนะ แซวนะ จ่าเอ็มจ๋า อย่าไปแซวกันเล่นนี่ค่ะ อย่าไปต่อเนื่อง <laughs> ป้าแซว ป้าแซวนะ ก็แบบมีสาวโสดอยู่นะที่นานะคะ แล้วก็มีพี่แอนนะ มีพี่แอน แล้วก็มีแอดเปรี้ยวนะ แล้วก็มีใครอีก พี่ละวันนี่โสดหรือเปล่า หาคนโสดให้ แซวแซวกันแบบคุยกันเฮฮานะคะทุกคนนะไม่ลูกป้าฮันนี่นะลูกป้าฮันนี่นะแล้วใครอีกที่โสดๆหน่อยอาจจะหมดแล้วย่าชิย่าชิก็โสดอยู่ป้าไทยบ้านนะก็ถือว่าโสดนะไม่มีแฟน แต่ป้าดานี่มีแฟนอยู่ แต่ก็แกมาอยู่นี่ น่าจะหมดที่นาจะมีประมาณนี้แหละนะคะนะที่โสด <laughs> ก็ลองนะเผื่อว่าพิจารณาดูก็ได้นะทุกคนแซวกันเล่นแซวกันเล่นนะคลิปนี้มีอะไรหรอกไม่ได้ทำแซวกันเล่นนะเฮฮากันไปนะคะ ทุกคนก็ที่แซวเนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำใจได้ประมาณนึงแล้วแหละนะคะทำใจกันได้ประมาณนึงแล้วนะแอดเปียวยาชินะคะพี่แอนนะพี่ละวันนะลูกสาวยาฮันนี่นะลูกสาวยาฮันนี่อะไรไปปุ๊เหรอ แล้วก็ยาชีเอายังเนี่ยวนไปวนมาอยู่ตรงเนี้ยนะป้าไทยบ้าน พอได้พอได้โอ้จริง ๆ ก็ป้าฮันนี่ก็โสดนะเพราะแฟนแกเสียแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยหาจะช่วยหาไม่ใช่อะไรหรอก ที่บอกนี่ก็จะช่วยหาอ่ะที่เหลือคิดไม่ออกแล้ว
ดีนะไม่หาให้อิสระตอนนั้น
ก็
ดีนะไม่ช่วยหาให้อิสระตอนที่อิสระโสดนะฮะดีนะบอกว่าให้ขอให้องค์ปู่ปริจิตรนะ
มีแว่วเข้ามาว่าหนุ่มน้อยหน้ามนกับคนหน้าดำนะหนุ่มน้อยหน้ามนกับคนหน้าดำนี่ เหมือนจะหางเสียงแตกหรือเปล่า เหมือนจะหางเสียงแตก แต่ไม่รู้ว่าแตกด้วยเหตุอะไรหรือว่า
คอนเทนต์
งอนกันหรือว่าอะไรกันนะคะ ทุกคนก็เสียงแตก
หาเรื่องให้คนเข้าไปดู
ด้วยอาจจะเป็นแบบว่าต่างฝ่ายต่างก็เล่าเรื่องอะนะต่างฝ่ายต่างก็หาประเด็นมันก็เลยแบบว่าหลายอย่างมันคงจะขัดกัน เพราะว่าป้ารู้จักดีว่า คือที่เหลือในครอบครัวนั้นไม่ค่อยถูกกันหรอกที่เหลือในครอบครัวไม่ค่อยถูกกันหรอกนะคะ ก็จะมีที่พอให้พ่อแม่สบายใจได้ก็คงจะเป็นคนเล็กนะคะ คนเล็กส่วนที่เหลือนี่ก็จะค่อนข้างที่จะปลังปองแป้งกันนะคะ ไม่ลงรอยกันนะคะ ว่าอะไรนะ เหมือนกับว่า คือแบบเห็นว่าไลฟ์นี่เหมือนไลฟ์เหมือนให้ตัวเองดูดีอะนะ ว่าพ่อแม่บอบช้ำมามากอะไรมาก เจ็บช้ำมามากแล้ว ไม่ต้อง 31 เนี่ยนะ ไม่ต้องให้พ่อแม่ไปให้กำลังใจใครหรอก เพราะว่าบางทีพ่อแม่ก็อาจจะลำบากใจนะ ใช่ไหม ความหมายที่พูดก็คงประมาณนี้ แต่ว่าเอาจริงๆ แล้วก็พูดเอาดีเข้าตัวนั่นแหละ เหมือนกับเป็นลูกที่ดีห่วงพ่อห่วงแม่ คือทำให้อาจไม่อยากจะให้พ่อแม่ลำบากใจนะ แต่ถ้าเอาจริงๆ นะ ตัวเองนั่นแหละนะ ตัวไอ้หนุ่มหน้ามนนี่แหละ ที่เป็นคนที่ทำให้พ่อแม่วุ่นวาย แล้วก็ทำให้ครอบครัววุ่นวาย แล้วก็ทำให้ทุกๆ คนเนี่ยลำบากใจไปหมด นี่ก็คือตัวเขานั่นแหละ เพราะว่าก่อนที่เขาจะมา ตอนนี้เขาทำงานอยู่ที่อื่นหรือเนี่ย ครอบครัวก็สงบร่มเย็นกันดีนะ พอลูกชายคนเดียวเข้ามานี่ก็เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ สลายกลายเป็นอะไรไปหมดนะคะ เป็นครอบครัวที่
คนหน้าม้า
วุ่นวาย ครอบครัวที่วุ่นวายไปเลยนะคะ จากที่เคยสงบ ก็ว่ากันไปนะ ใครจะเป็นอะไรก็ช่างนะคะ แต่ 31 นะคะ 31 ตุลาคมเนี่ย เราก็ไปแน่นอนนะคะ แล้วก็หลายๆ คนก็ทักมาว่าจะไปให้กำลังใจลุงป้าแน่นอนนะ 31 ตุลาคม ก็ว่ากันไป ว่ากันไป
เดี๋ยวเราเจอกัน 31
ส่วน
ตุลาคม ไม่ใช่ธันวาคม
ลูกชายแม่ออฟนะ ป้าก็โทรสอบถามแล้วนะ ช่วงบ่าย บ่ายโมง ถ้าจำไม่ผิดนะ ช่วงบ่ายโมงกว่าๆ แต่แบบว่าไม่ได้ทำคลิปทำอะไร ก็โทรสอบถามอาการนะ ก็คุณหมอถ้าวันนี้ไม่มีอาการอะไรก็คือพรุ่งนี้กลับบ้านได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโชคดี โชคดีนะ ก็วันนี้ก็ดูอาการอีกวันหนึ่งนะ พรุ่งนี้ถ้าหากว่าไม่มีอะไรก็หมอให้กลับบ้านได้นะคะ ก็แม่ออฟก็ยิ้มได้แล้ว ยิ้มได้แล้วนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้แม่ออฟพ่อออฟด้วยนะคะ นะ แล้วก็อันเตอร์หายไวๆ นะ หายไวๆ ก็กินข้าวเยอะๆ อย่าให้เป็นลมอีกนะ กินข้าวให้ตรงเวลา ของป้าก็ไม่ค่อยตรงเวลาหรอก แต่ว่าป้าก็หิวก็กินนะ ต้องกิน ต้องกิน ร่างกายจะได้พลังงานจะได้ไม่เป็นลมเป็นแล้งไป อันตราย เป็นลมแล้วตกบันไดนี่อันตรายมาก ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยนะ ฝากทุกๆ คนไปด้วย โทรแล้วล่ะ โทรแล้ว ติดต่อเรียบร้อย ช่วงนี้ก็ฝนตกนะ อาการเป็นหวัดเป็นอะไรก็ เป็นหวัดเป็นไอก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์ TP Skin นะคะ พิมพ์ @TPSkinOfficial นะคะ เบอร์โทร 0927947526 0985655266 0632425644 ค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็นะ ฝนตกไม่ได้ออกไปไหน
TP นะครับ อย่าลืมนะครับ
สองคลิปก็นั่งอยู่กับที่นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิป ต่อไป
ไปทำงานก่อนนะครับ
ต่อไปดูว่าป้าจะได้กี่คลิปนะคะวันนี้
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ช่องมนโอมเนี่ย FC ถามมาแป๊บหนึ่ง
อ้าว
ช่องมนโอม
ยังไม่ลงไม่สุดอีก
บอกว่าป้าช่องมนโอมด้วยนะ ช่องมนโอมเนี่ยป้าให้แอดเปรี้ยวกับแอดแนนดูแลนะวันนี้เนี่ยนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนกันบ้างนะ ขนาดให้สองคนดูแลนะเนี่ย
เออ ไม่มีคลิปเลยใช่ไหม
ก็โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะจ่าอาร์ตนะ
จ่าอาร์ต
มี คือมี
เออ
ลองมองในที่ทุ่งนาดูหน่อยก็ได้นะ
โอ้ยเนาะ จ่าอาร์ต
เผื่อจะเจอคู่แท้ก็ได้ ใครจะไปรู้นะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะจ๊ะ
นะ ดีนะตอนที่อิสระโสดนะ ป้าแตนไม่หาให้นะ โอ้โห ไม่งั้นละยุ่งเลยนะ <laughs> จ่าอาร์ตบอก หาแฟนให้นะป้า อย่าไปหาแม่มาให้ <laughs> ไปทำงานนะครับ อ่ะ อีกเครื่องหายไปไหนวะ โทรศัพท์ มีโทรศัพท์หลายเครื่องแล้ว <laughs> โอเค โอเค ขอบคุณ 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 ไปทำงานแล้วนะครับ บ๊ายบาย